สวัสดีกันด้วยนะครับ ผม Daifuken วันนี้ก็จะมาพูดคุยรีวิวสปอยแล้วก็เล่าถึงนัยสำคัญของ Thunderbolts กันนะครับ หลังจากที่ผมได้ดูไปคลิปนี้มีสปอยนะครับ ปิดไปได้เลยนะครับ ถ้าใครที่ดู Thunderbolts แล้ว เพราะว่าเรื่องนี้ผมจะมาสปอยแบบจัดหนักจัดเต็มนะ บอกเลยนะครับว่าอาจจะเป็นการสปอยสั้นๆ ไม่ได้ยาวอะไรมากมาย อ่ะ มากันเลย ช่วงแรกๆนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเล่าปมชีวิตของเยเลนาหลังจากที่ Black Widow ได้จากไปนะฮะ ก็มีการคิดถึงพี่สาวอยู่ตลอดเลยนะครับ มีฉากโดดไปบุกฐานนู่นนี่นั่นจนได้รับภารกิจหนึ่งมาก็คือไปเข้าฐานลับอันนั้นน่ะ แล้วทีเนี้ยมันก็เลยเกิดการแบบว่าตะลุมบอนกันเกิดขึ้นระหว่างไอ้จอนเยเลนาแล้วก็โกสก็มาที่พีคคืออะไรรู้ไหม Taskmaster มาให้เขาตายมาให้เขายิงตายเล่นนั่นเอง โอ้โหอนาถมาก Taskmaster เรื่องนี้แสดงให้เห็นแล้วว่าตัวละครไหนที่ไม่ Impact ต่อมาเวลมาเวลก็ฆ่าทิ้งหมดนั่นเอง จบแล้วครับ พีคกว่านั้นก็คือได้เจอกับบ๊อบชายผู้ไม่รู้เรื่องหลังจากที่ได้การทดลองไปเหมือนกับว่าเป็นชายเอ๋อๆคนหนึ่งแต่ถ้าว่าสิ่งที่มันแปลกประหลาดคือใครที่อยู่กับเขาดันได้ความทรงจำย้อนอดีตมา เช่นไอจอนเห็นความทรงจำที่ตัวเองไปหัวร้อนใส่เมียจนต้องเลิกกับเมียเพราะไม่สนใจลูกเลยสนใจแต่โทรศัพท์เยเลน่าก็ได้ย้อนอดีตไปตอนที่อะไรนะตัวเองลากไปให้คนอื่นโดนยิงตายนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ต่างคนต่างเหมือนมีปมในอดีตที่เราเห็นกันอะแล้วแม่งมีการล้อถึงปมในอดีตระหว่างกันด้วยนะฮะ แล้วฉากต่อมาเนี่ย อันนี้ก็ฉาก Impact นะฉากที่ได้ขึ้นรถของอเล็กซี่หรือ Red Guardian นั่นเอง ซึ่งอเล็กซี่แม่งจะเป็นตัวฮาได้นะ ในขณะที่คนอื่นเขาซึมเศร้ากัน โอ้โห คนอื่นเศร้าสลด ไอ้นี่เอาดึงฮาได้เลย ฉากที่อเล็กซี่ขับรถหนีไปก็ Impact จริงๆนะ เพราะโดนไล่ล่าอยู่ตอนนั้น โยนอะไรนะขวดเหล้าติดไฟไปแล้ว แต่ปรากฏว่าไม่สะท้านรถของทหารที่ไล่ตาม แต่ปรากฏว่า กลายเป็นว่าบักกี้ที่ตามมาก็คือ เก็บรถทหารรวบ แต่ทว่าก็นั่นแหละครับ เก็บไอ้ Red Guardian แล้วทั้งทีมด้วย และมีอยู่ฉากหนึ่งที่มันสนทนากันตอนที่มันจับตัวกันมา นี่มันเป็นทีมที่มีความสัมพันธ์แบบชนิดที่ว่าอะไรนะ ขนาดไอ้วาเลนติน่ายังงงอ่ะ สั่งให้พวกมันไปตีกันไปฆ่ากันแต่ดันมารวมทีมกันเฉยเลยนั่นเองนะครับ บอกเลยนะครับว่านี่มันทีมรักหักเหลี่ยมจริงๆ ไอ้วาเลนติน่าก็คือเป็นตัวเหลี่ยมเลิศเลยนะฮะ ตัวเหลี่ยมที่เสี้ยมคนนู้นคนนี้มาสุดท้ายมันก็นั่นแหละกลายเป็นทีมเฉย มาต่อกันที่ฉาก Impact อีกฉากหนึ่งที่เราเห็นได้ก็คือฉากที่ตัวป๊อปที่ได้โชว์พลังแรกๆ โดนยิงมากๆไม่เป็นไร แต่ก็เป็นตัวล่อพวกทหารให้มายิงเอง เพราะตอนนั้นคือช่วยเหลือเพื่อนให้สามารถหนีรอดออกไปได้ในขณะที่ตัวเองโดนยิงฉ่ำเลย แต่ไม่เป็นไร เพราะมีพลังซูเปอร์เซรุ่มที่เหนือกว่ากัปตันอเมริกาเข้าไปอีกนะครับ ต่อมาเนี่ยเราจะได้เห็นว่า มีตึก รู้เลยว่าตึกสตาร์เก่าอ่ะแต่โละคำว่า Avenger ออก ตึกนี้แหละที่เป็นตึก Impact ที่มีฉากของวาเลนเตน่ากับไอเซนที่ที่เหมือนกับว่า ทำชุดใหม่ให้และทำย้อมสีผมใหม่ให้มันเป็นฉาก Impact ตรงที่ว่าเหมือนเป็นการปลุกพลังของเซนที่แล้วไปเสียมให้เซนที่ตีกับทั้งทีมอ่ะไม่มีใครเอาลงแล้วทั้งบักกี้ทั้งโกสทั้งเยเลน่าทั้งอเล็กซี่ทั้งจอห์นไม่มีใครเอาเขาลงเลยเพราะว่าเหมือนกับว่า มันสามารถแก้ทางทุกพลังได้อะกระดาษกระสุนก็ยิงเขาไม่เท่าหรอกโอ้โหอยู่กระสุนนี่นึกถึงแมทริกเลยทีเดียวบอกเลยนะครับว่า พลังเขาเหลือล้นจริงๆ แต่สุดท้ายพอมีอีกคนนึง ด้วยความที่วาเลนเตน่ามันเกือบจะฆ่าเซนที่แล้วแต่ว่านั่นแหละ อีกคนนึงมากดไว้วาเลนเตน่าก็เกือบแล้วเกือบตาย ทีนี้แหละ สุดท้ายแล้วเซนที่ก็เข้าไปถึงด้านมืดเลยนะซึ่งด้านมืดของเซนที่เนี่ยพลังกับเอเลนเอ็กซ์ในเบนเทนเลยทีเดียว โอ้โหสามารถที่จะปล่อยเงาลบทุกคนได้เลยที่เขาเรียกว่า The Void นั่นเอง ปล่อยเงาลบทุกคนเข้าไปใน The Void นะแล้วปรากฏว่าเราได้เห็นเยเลน่าเข้าไปด้วยซึ่งฉาก Impact ต่อมาเนี่ย ทีมทั้งทีมมาสามารถช่วยคนจากซากปรักหักพังถล่มลงมานะฮะบอกเลยนะครับว่าเป็นฉาก Impact ที่ทำให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่านี่คือทีม Avenger องค์ใหม่ บอกเลยนะครับว่าฉากที่เข้าไปช่วย ใน The Void เนี่ยมันเป็นฉากที่แบบว่าเห็นปมซับซ้อนของไอ้ตัวบ๊อบนั่นเอง ซึ่งตอนเข้าไปช่วยเนี่ย ตอนแรกๆก็ฮาๆนะแต่หลังๆมานี่คือขยายปม หรือเราไปได้ไงวะช่วงแรกๆอ่ะที่ไอ้บ๊อบมันบอกให้คนอื่นตะโกนว่า cucumber cucumber หรือว่าแตงกวาเพื่อให้มันไม่ไอแต่สุดท้ายมันก็ไอแล้วก็ลอดเข้าถึงซ่องของฐานได้นั่นแหละช่วงแรกๆฮาแต่หลังๆมาแม่งโหดละพอเป็น The Void ปุ๊บก็นั่นแหละมันคือจิตใจอันดำมืด ดำ ดำดิ่งลงเหวไปเลย กว่าจะช่วยได้นี่โอ้โหมีฉาก Impact มากมายนะฮะ คือตอนฉากที่บ๊อบเข้าไปต่อย The Void เนี่ยเราได้เห็นแล้วนะครับว่า มิตรภาพ เพื่อนร่วมทีมคือจุดสำคัญแต่สิ่งที่มีคนล้อก็คือโล่ของไอ้จอนกลายเป็นขนมเบื้องซะแล้ว <laughs> โล่ขนมเบื้องหรือโล่ตะโก้วะก็นั่นแหละขำๆนะ <laughs> ซึ่งพอช่วยไปช่วยมาสุดท้ายก็ช่วยได้สำเร็จนะฮะ แล้วมีอยู่ฉากหนึ่งทั้งทีม Thunderbolts มันจะไปเก็บวาเลนเตียนะแต่ยังก่อนสุดท้ายก็กลายเป็นว่าให้สัมภาษณ์ลงในข่าวว่านี่คือทีม Avenger ใหม่ที่ได้ก่อตั้งขึ้นมาแล้วนั่นเอง โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ สุดท้ายก็จบลงด้วยว่าทั้งทีมนี้กลายเป็นทีม The Avengers Z นั่นเองมาตาม End credit ที่หนึ่งนะ End credit ที่หนึ่งเอาฮานะไม่ Impact เท่าไหร่ก็คือมีซีเรียลยี่ห้อ Thunderbolt แต่ว่า ไอ อเล็กซี่เนี่ยมันไป บอกเด็กว่าเนี่ยซีโรมิน่าฉันเองนะ แต่เด็กมันก็วางลง <laughs> ฮาเลย End credit ที่สอง Impact ครับ รู้ไหมเพราะอะไร ดันมี ยาน ที่อยู่นอกโลก มีข่าวออกมาว่ายานนั้นเป็นเลขสี่ ซึ่งเป็นการส่งท้ายให้กับ Fantastic Four ที่เราจะดูในรอบต่อไปนั่นเอง โอเคครับสำหรับการสปอยและเล่านัยสำคัญก็เท่านี้แหละครับ ยังไงคลิปนี้ถ้าเราผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเราเองก็วิเคราะห์ตามที่เราดูมานะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามเพจ Facebook ชื่อ Daifuken rise เพื่อเป็นการดีและจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆนะครับ